สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา สรุปเหตุการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่เสียงปืนใหญ่ดังกลบความเงียบสงบ และเปลี่ยนพื้นที่อีสานใต้ให้กลายเป็นสมรภูมิเดือด ผมจะพาท่านไล่เรียงเหตุการณ์นาทีต่อนาที จากจุดเริ่มต้นเมื่อกลางดึก จนถึงความโกลาหลในคืนนี้ครับ ช่วงเช้ามืด จุดเริ่มต้นของเสียงปืน ศูนย์หนึ่งนาฬิกาถึง ศูนย์หกนาฬิกา สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในขณะที่ทุกคนกำลังหลับใหลครับ หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีทหารพรานกองร้อยที่ ยี่สิบสาม รายงานการตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติของกองกำลังไม่ทราบฝ่าย บริเวณช่องโดนเอา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สองนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มมีการปะทะ เสียงปืนเล็กยาวและเครื่องยิงลูกระเบิดดังขึ้นชุดแรก ทหารไทยยิงเตือนเพื่อสกัดกั้นการรุกล้ำ แต่ฝ่ายตรงข้ามตอบโต้ด้วยอาวุธหนักทันที สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที สถานการณ์ลุกลาม กัมพูชาเริ่มยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดน ตกบริเวณบ้านภูมิสรอน ชาวบ้านนับพันคนตื่นตระหนกและเริ่มอพยพหนีตาย ท่ามกลางความมืด ไฟฟ้าในหมู่บ้านดับสนิท ช่วงเช้าถึงบ่าย การปะทะขยายวงกว้าง เมื่อแสงแรกมาถึง ภาพความเสียหายก็ปรากฏชัด พร้อมกับการตอบโต้เต็มรูปแบบ แปดนาฬิกา กองทัพภาคที่ สอง ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินระดับสีแดง Red Alert สั่งตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ สิบนาฬิกาสิบห้านาที กระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาตกใส่โรงเรียนภูมิสรอนวิทยา โชคดีที่สั่งปิดการเรียนการสอนทัน จึงไม่มีเด็กนักเรียนได้รับอันตราย แต่อาคารเรียนเสียหายหนัก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กองพันทหารปืนใหญ่ของไทยยิงตอบโต้ Counter Battery Fire ด้วยปืนใหญ่ซีซ่า เพื่อทำลายฐานยิงของฝ่ายตรงข้ามที่ซ่อนอยู่หลังเขาพระวิหาร เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วหุบเขา สิบสี่นาฬิกา การปะทะขยายวงไปยังปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ มีรายงานทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการปะทะระยะประชิด ห้า นาย ถูกส่งตัวทางเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ทันที ช่วงเย็น การอพยพครั้งใหญ่ ตกเย็น ถนนทุกสายมุ่งหน้าออกจากชายแดน การจราจรเป็นอัมพาตจากการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประกาศพื้นที่ภัยพิบัติสงครามใน สอง อำเภอหลัก คืออำเภอกันทรลักษ์และอำเภอขุนหาญ สั่งอพยพประชาชนกว่า สามหมื่น คนออกนอกรัศมีกระสุนปืนใหญ่ สิบ กิโลเมตร สิบแปดนาฬิกา ภาพข่าวเผยให้เห็นหลุมหลบภัยชั่วคราวแน่นขนาด ศูนย์พักพิงที่ศาลากลางจังหวัดเต็ม เจ้าหน้าที่กู้ภัยและทหารระดมรถบรรทุกช่วยขนย้ายผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงอย่างทุลักทุเล ช่วงค่ำถึงเที่ยงคืน ค่ำคืนแห่งฝันร้าย และสถานการณ์ล่าสุดในคืนนี้ยังไม่มีที่ท่าจะยุติครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที เกิดเหตุระทึกขวัญ ฝ่ายกัมพูชาใช้จรวดหลายลำกลอง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงถล่มแบบปูพรม เข้าใส่พื้นที่ป่าภูมะเขือ แสงไฟจากจรวดสว่างวาบเต็มท้องฟ้า เสียงระเบิดดังต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบ นาที ยี่สิบสองนาฬิกา แม่ทัพภาคที่ สอง ออกแถลงการด่วนผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ยืนยันว่าจะปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้ว และพร้อมยกระดับการตอบโต้ หากฝ่ายตรงข้ามยังโจมตีพลเรือน ยี่สิบสามนาฬิการายงานล่าสุดก่อนเที่ยงคืน มีกระสุนปืนใหญ่ตกห่างจากตัวอำเภอกันทรลักษ์เพียง สาม กิโลเมตร ไฟไหม้ป่าลุกลามเป็นวงกว้างตามแนวชายแดน แสงเพลิงมองเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกล เราจะเกาะติดสถานการณ์ตลอดทั้งคืน หากมีการเปลี่ยนแปลง เราจะกลับมารายงานทันที สำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ